สะดุด
บอกแล้วมันยานกองป่ากูสิ เวลามุนหามันก็มีพ้อง
เออ
นั่นละ
อ๋อเธออยู่แต่ฟ้าบุก
เบิ่งหางมันนะเบิ่งหางมันนะ
ปลาไม่รักดี โพนะครับโพ
ตัวนี้มันตัวใหญ่นี่
เออนี่บอก
คุณนะตัวใหญ่
มาข่าเบอร์ไหมเฮ้ ไม่เห็นเลย มืด
นี่ละหางโพ
มันก็มีมาลินอยู่ฝั่งนี่บอก
ยันกอง
นี่ เอาไปใช้ละ เบอร์ไม้มึงบัง
นั่นละนั่นละ ยิ้มเลยลูก ปลากัดป่ามหาชัยนะครับ หางโพ
โอ้วิ่งสู้ฟัด โอเค